เสรีพิสุทธิ์ติงเพื่อไทยก้าวไกลัวรนักษาคําพูดตําแหน่งประธานสภา,านะครับปัดความขัดแย้งทาเผด็จการฟื้นคืนชีพมองสุชาติทําหน้าที่ได้ดีแต่ว่าไม่ขอออกความเห็นว่าเหมาะสมหรือไม่เ,เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจะดเดมหร,รือสารนิทยิพัฒนรายงานให้ฟังนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวโต๊ะกันเมืองไทย p ี s ีเอสรายงานว่าพลตเอกเสรีพิสุทธิ์เตมิเยเวสสสบัญชีรายชื่อและหัวนหน้าพักเสรีรวมไทยนะครับเดินทางมารายงานตัว การเป็นสส,สชุดที่26นะครับพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงปัญหาความไม่ชัดเจนเรื่องตําแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรระหว่างพักก้าวไกลนะครับแล้วก็พักเพื่อไทยว่าส่วนตัวมองว่าทั้งสองพักยังทํางานด้วยกันได้ดีนะครับซึ่งปัญหาตาแหน่งประธานสภาเชื่อว่าสุดท้ายจะตกลงกันได้เมื่อตกลงกันได้แล้วก็ควรจะรักษาคำพูดเพราะการจะทำงานให้ประชาชนแล้วพูดกลับไปกลับมาวันนี้จะพูดอย่างนี้อีกวันจะพูดอย่างนู้ดมันไม่ดี ดังนั้นต้องรักษาคำพูดเพราะการจะไปสู่เป้าหมายนั้นลำบากไม่เช่นนั้นจะทําให้ประเด็จการฟื้นคืนชีพอีกพลตุรเดชเสรีพิสุทธิ์นะครับยังฝากไปยังบรรดาลูกพักทั้งหลายนะครับให้ระวังการแสดงความคิดเห็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นปัญหาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพูดจนเกิดปัญหาพักไม่สามารถควบคุมได้หัวหน้าพักก็คุมไม่ได้เกิดความแตกแยกกันซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาไม่อยากเห็น อยากให้การทํางานของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเดินไปสู่เป้าหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะผู้สื่อข่าวนถามต่อนะครับว่าหนึ่งส่งของพรรคเสรีรวมไทยจะโหวตตาแหน่งประธานสภาให้พรรคเก้าไกลหรือว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งคนตระเดอกสิริพิสุทธิ์นะครับบอกว่าไม่สามารถพูดได้จริงๆเพราะว่าทั้งสองพรรคก็ตกลงกันไปแล้วเมื่อมีการตกลงกันแล้วก็ขอให้ไปไปตามที่พูดไม่เช่นนั้นจะเสียหายส่วนที่มีกระแสะว่าพรรคพลปมะชารัฐจะเสนอชื่อ นายสุชาติตันเจริญเป็นประธานสภาให้กับพรรคเพื่อไทยนั้นคนตุเดชเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าไม่สามารถพูดห้ามพรรคบังมัตรรัฐได้แล้วแต่จะเสนอส่วนเราก็ยึดมั่นของเราไม่วกแวกแต่ยอมรับว่าการทําหน้าที่รองประธานของนายสุชาติก็ทําได้ดีเป็นคนตรงไปตรงมาแต่จะให้พูดว่าเหมาะสมจะเป็นประธานสภาคนต่อไปได้หรือไม่นั้นคงพูดไม่ได้เพราะว่าเมื่อพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลพูดอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับแล้วก็ฟังติดตามนะฮะ ไทย PBS i ดิจิตอลและรายการสัมมนาประชาชนทางไทย PBS 14ในากานาทีจนถึงเวลา15ในากาด้วยนะครับ